สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิวขนมค่ะ
ค่ะ ที่ไหนลูก
เซเว่นค่ะ
เซเว่นค่ะ มีอะไรบ้าง ข้างในถุงมีอะไรบ้างคะ หลายอย่างเลยค่ะ
นี่ไง เรามาแกะอันนี้กันเถอะ
อ๋อเขาจะมีการ์ตูนอยู่ข้างในใช่ไหม
ใช่
ไหนไหนหมอมาถ่ายให้ FC ดู เออ ดูซิว่า Emma จะได้อะไร เรามาลุ้นกันค่ะ
มาว่า Emma จะได้อันนี้ตัวนี้
ไหน อันไหนลูกตัวไหน
ตัวนี้
ตัวนี้ โอเค หมุน หมุนใช่ไหม
กดตรงนี้
อ๋อ กดตรงนั้น
อ้าว
กดตรงนั้นแล้วก็ยังไงอีก แบบนั้น ได้ตัวไหนได้ตัวไหน
ไหน
อ๋อ คิตตี้ คิตตี้สีขาวใช่ไหม
ใช่
อ่ะฉีกดูสิ
มากกว่าตัวนี้
ฉีกดูสิ
เอแม่ก็รู้สึกว่ามันจะได้ตัวนี้จะได้มากกว่าตัวนี้
สวยด้วย ใช่ใช่ เนาะ เราสะสมเนาะ
ใช่
เนาะ เดี๋ยวเรามาซื้ออีก อ่ะ แกะออกจากถุง
โอ้ยติดมือ
ไหน เอาใส่แบมือออกแล้วก็วาง เออ FC จะได้เห็น ง่ายๆ เอาใหม่ เอาใหม่ นานๆ นานๆ สวยๆค่ะ สวยไหมคะ FC ค่ะ เมื่อเป็นเมื่อบางๆ สวยมากค่ะ
เรามาใส่ตรงนี้เลย
แล้วก็เป็น ลอลิปป๊อปข้างใน
ใส่สับสไครต์ด้วยนะคะ
ค่ะ ดูกล้องด้วยลูก อ่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย